สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroups Channel อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ้วได้นำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ หรือ RCEP มาฝากท่านผู้ชมค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ RCEP นะคะ หรือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ระดับภูมิภาค เขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของโลก มีผลบังคับใช้ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีไทยเป็นหนึ่งใน สิบห้า ประเทศที่ร่วมก่อตั้ง ข้อกำหนดเบื้องต้นระบุว่าเมื่อสมาชิกอาเซียนจำนวนอย่างน้อย หก ประเทศ และนอกอาเซียนอย่างน้อย สาม ประเทศที่เข้าร่วมแล้ว ความตกลงจะมีผลบังคับใช้ดังนั้น ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า RCEP จึงมีผลบังคับใช้กับชาติสมาชิกคือ บรูไน ดารุซาลาม กัมพูชา ลาว สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม ออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น และนิวซีแลนด์ค่ะ ส่วนประเทศที่ยังไม่ได้เข้าร่วมก็จะมีฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเมียนมา ซึ่งคาดว่าอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการและจะเข้าร่วมได้ในเร็ววันนี้ค่ะ RCEP นั้นสำคัญอย่างไร โดยข้อมูลของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ระบุว่า RCEP เป็นความตกลงการค้าเสรี หรือ Free Trade Agreement ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็น เอฟ ที เอ ฉบับที่ สิบสี่ ของไทย โดยมีสมาชิก สิบห้า ประเทศ ได้แก่อาเซียน สิบ ประเทศ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ มีประชากรรวมกัน สองพันสามร้อย ล้านคน หรือ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก มี จี ดี พี รวมมูลค่า ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกค่ะ และมูลค่าการค้ารวม สิบจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าของโลก สำหรับประโยชน์ที่ไทยจะได้รับนะคะ จากข้อตกลง RCEP อาทิเช่น สมาชิก RCEP จะยกเลิกภาษีนำเข้าที่เก็บกับสินค้าไทย จำนวน สามหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบหก รายการ โดยลดภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทันที จำนวน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายการ ในส่วนของจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ จะลดและยกเลิกภาษีศุลกากร กับสินค้าที่ส่งออกจากไทย เพิ่มเติมจาก เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ในสินค้าเช่น ผลไม้สดและแปรรูป สินค้าประมง น้ำผลไม้ ยางพารา และผลิตภัณฑ์ยาง รถยนต์ และส่วนประกอบพลาสติก เคมีภัณฑ์ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า และคอมพิวเตอร์ และส่วนประกอบเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความตกลง RCEP ยังช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าแก่สมาชิก ตัวอย่างเช่น สินค้าที่เน่าเสียง่าย จะได้รับการตรวจปล่อย พิธีการศุลกากรภายใน หก ชั่วโมง และสินค้าปกติภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ และการขยายโอกาสในธุรกิจบริการของไทยสู่ประเทศสมาชิก RCEP เช่น ก่อสร้าง ค้าปลีก สุขภาพ ภาพยนตร์ และบันเทิงเป็นต้น มุมมองภาคธุรกิจ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าในเชิงการค้าระหว่างประเทศนั้น ประโยชน์ส่วนเพิ่มจากการลดภาษีนำเข้าครั้งนี้ค่อนข้างจำกัด เนื่องจากสินค้าส่วนใหญ่ได้เปิดเสรีไปแล้ว ตามความตกลง เอฟ ที เอ อาเซียน และคู่ภาคี plus five โดยผลบวกทางตรงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนจะอยู่ในตลาดจีนและเกาหลีใต้ ในกลุ่มสินค้าเกษตร อาหาร และสินค้าอุตสาหกรรมบางรายการที่ไทยนั้นส่งออกไม่มากอยู่แล้ว ขณะที่ผลบวกทางอ้อมมาจากการเปิดเสรี การค้าระหว่างกันเป็นครั้งแรกของ plus five อยู่ในกลุ่มที่ไทยอยู่ในห่วงโซ่การผลิตเดิมที่ส่งออกไปยัง plus five อาทิเช่น ยานยนต์ ชิ้นส่วน เม็ดพลาสติก ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ ยางพารา ผลิตภัณฑ์ยาง ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้นค่ะ ในเชิงการลงทุนศูนย์วิจัยกสิกรมองว่า RCEP เป็นเครื่องมือสำคัญหนึ่งที่ช่วยให้ไทยเกาะติดไปกับห่วงโซ่การผลิตโลกในฝั่งเอเชีย และยังมีโอกาสได้ผลพวงจากเม็ดเงินลงทุนในอนาคต ต่อยอดการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีดั้งเดิม อย่าง Hard Disk Drive ไอ ซี การประกอบวงจรพิมพ์ ยานยนต์ แต่โจทย์สำคัญหลังจากนี้ก็คือ การดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ กลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจหลักที่จะช่วยยกระดับโครงสร้าง การผลิตของไทยให้ก้าวไปสู่อุตสาหกรรม S-Curve อย่างไรก็ตาม การดึงดูด เอฟ ดี ไอ ของไทยต้องแข่งขันกับประเทศอาเซียนอื่นเช่นกัน โดยเฉพาะเวียดนามและอินโดนีเซียที่ก็ต่างอยู่ใน RCEP จึงมีโอกาสคว้าการลงทุนได้เหมือนไทย ดังนั้นความพร้อมการลงทุนเป็นปัจจัยที่นักลงทุนให้ความสำคัญในการตัดสินใจลงทุนเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ตุ้นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ